10 นาทีมีคำตอบ โดยนายปฏิรูป
สวัสดีครับ กลับมา พบกับ10นาทีมีคำตอบโดยนายปฏิรูป เราพูดกันเรื่องของการปฏิรูปมา ก็แหมต้องบอกว่าครบ1เดือนกันไปแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวันที่2มิถุนายน นะตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่2มิถุนายน 2558 เป็นต้นมาเผลอแป๊บเดียวนี้ก็ผ่านไป1เดือนเต็มๆแล้ว แต่ว่าเรื่องของการปฏิรูปนั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไป ผมก็จะนำ เรื่องราวการปฏิรูปในด้านต่างๆนะครับซึ่งเป็นผลงานของรัฐบาล ในชุดนี้ที่กำลังดำเนินการอยู่แล้วก็จะเดินหน้าเป็นไปตามรถแมพที่วางกันไว้เนี่ยนะครับ เมื่อวานเราพูดถึงนโยบายที่2เรื่องของการรักษาความมั่นคงของรัฐแล้วก็ต่างประเทศ วันนี้ก็ยังคงอยู่ที่เรื่องเดิม นะครับก็คือเป็นนโยบายที่2เรื่องการรักษาความมั่นคงของรัฐแล้วก็ต่างประเทศต่อจากเมื่อวานนี้ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปในทุกๆด้าน ที่รัฐบาลได้เริ่มดำเนินการวางรากฐานการพัฒนาประเทศเพื่อจะส่งต่อให้กับรัฐบาลใหม่ต่อไป วันนี้เมื่อวานนี้เราพูดถึงเรื่องของ IUU นะครับเรื่องของการประมง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวกันบ้างแม้เรื่องนี้ก็เรียกว่าอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับคุณฟังเองก็คงจะสนใจละ เรื่องของปัญหาแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมือง คำว่าหลบหนีก็แปลว่าเข้าเมืองไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นจากการย้ายถิ่นฐานของประชาชนนะครับที่ประสบปัญหาความอดอยากยากจน ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะแสวงหา ปัจจัยความมั่นคงของชีวิตที่ดีกว่านั่นเองนะครับก็เลยส่งผลให้ บริเวณตลอดแนวชายแดนของไทยนั้นก็มักจะมีคนต่างด้าวนั้นลักลอบเข้ามาทำงานอยู่เนืองๆนะครับอย่างเช่นแรงงานในภาคเกษตรกรรมและก็อุตสาหกรรม ลูกเรือประมงแหมนี่ชัดเจนเลยนะครับรวมถึงคนรับใช้ในบ้านคนใช้ต่างๆก็โอ้โหมากมายก่ายกองเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าบ้านไหนที่มีคนใช้เป็นคนไทยนี่แหมต้องบอกว่าต้องรักษากันอย่างสุดชีวิต แล้วก็ถือว่าบ้านหลังนั้นนี่ ถ้าพูดกันภาษาชาวบ้านก็คงต้องมีฐานะนะครับร่ำรวยพอสมควรเลยทีเดียวที่สามารถจะจ้างคนไทยเป็นคนใช้ได้นี่นะครับ พอทีนี้มองมาทางไหนก็จะเจอแต่แรงงานต่างด้าวทั้งนั้นนะครับบางคนก็ยังพูดภาษาไทยไม่ได้เลยบางคนก็เข้ามาทำงานพอสมควรแล้วก็พูดไทยได้บ้างนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแล้ว ซึ่งปัญหาเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของประเทศนะครับทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็สังคม อย่างกว้างขวางเลยทีเดียว ทีนี้ก็มีการจัดระบบแรงงานต่างด้าวให้มีความสมดุล ซึ่งก็จำเป็นที่จะต้องมีแรงงานที่พอเพียงนั่นเองนะครับสนับสนุนการดำเนินการของภาคธุรกิจ เพราะตอนนี้ต้องบอกว่าแรงงานต่างด้าวนั้นกำลังเป็นที่ต้องการ ของตลาดโดยเฉพาะในประเทศไทยพูดง่ายๆว่าคนไทยที่จะมาใช้แรงงานนั้นก็ดูจะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับอย่างการเป็นลูกเรือประมงภาคเกษตรกรรมคนรับใช้นี่แหมตอนนี้คนไทยเราคงจะหาน้อยแล้วนะครับที่จะมายึดอาชีพต่างๆเหล่านี้ ก็จะเป็นเรื่องของคนงานต่างด้าวซะมากกว่าเพราะว่าอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเรื่องของค่าแรงนั่นเองนะครับซึ่งคนไทยเราก็จะมีพัฒนาการแล้วก็มีการศึกษามีสถานภาพทางสังคมเปลี่ยนแปลงไปนะครับซึ่งคนไทยนั้นก็จะมีการพัฒนาไปทำงานในลักษณะอื่นๆที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงๆขึ้นไปนะครับ เขาบอกว่าสนับสนุนการดำเนินการของภาคธุรกิจมีจำนวนที่พอเหมาะอันนั้นพอเพียงแล้วนะครับแล้วก็ต้องพอเหมาะที่สามารถจะควบคุมดูแลได้แล้วก็มีจำนวนที่พอดีด้วยคือไม่สร้างผลกระทบต่อสังคมวัฒนธรรมและก็สิ่งแวดล้อมของไทย ดังนั้นแล้วเพื่อจะเป็นการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าวนะครับรัฐบาลก็มีการดำเนินการที่สำคัญต่างๆมากมายเลย อย่างเรื่องของการแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวนั้นก็ได้มีการจัดระเบียบให้แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนั้นต้องมาขึ้นทะเบียนนะครับแล้วก็ผ่อนผันให้อยู่ในราชอาณาจักรไทยได้ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2558 เพื่อจะเข้าสู่กระบวนการตรวจพิสูจน์สัญชาติจากประเทศต้นทางนั่นเองนะครับซึ่งก็มีแรงงานต่างด้าว3สัญชาติด้วยกันนั่นก็คือเมียนมาลาวแล้วก็กัมพูชา ต่างก็มาขึ้นทะเบียนนะครับจำนวนที่ผ่านมาเนี่ย ถึง 1,600,000 กว่าคน ก็เป็นแรงงานต่างด้าวเนี่ย 1,500,000 กว่าคนแล้วก็ผู้ติดตามอีก 90,000 กว่าคนนะครับ ส่วนการตรวจสัญชาติขณะนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการโดยทางกระทรวงแรงงานนั่นเองนะครับก็มีการประสานกับประเทศต้นทางของแรงงานต่างด้าวให้เร่งตรวจสัญชาติแรงงานต่างด้าวให้แล้วเสร็จโดยเร็ว ส่วนในด้านของการคุ้มครองแรงงานต่างด้าวก็ยังมีการคุ้มครองด้วยนะครับรัฐบาลก็กำหนดให้มีการตรวจสอบสถานประกอบการ แล้วก็จัดระเบียบบริษัทจัดหางานใช้มาตรฐานที่เรียกว่า Good Labor Practice นะครับหรือว่า Good GLP นั่นเองนะครับ นี่ต้องพูดภาษาอังกฤษซะหน่อย ในการรับรองสถานประกอบกิจการที่มีต่อการปฏิบัติต่อลูกจ้างนะครับที่เป็นมาตรฐานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศด้วย แล้วก็ตรวจสอบการทำงานของคนต่างด้าวและสถานประกอบกิจการที่มีการแจ้งงาน คนต่างด้าวนะครับจำนวน 20,000 กว่าแห่ง มีลูกจ้างเกี่ยวข้องจำนวนถึง 180,000 กว่าคน แล้วก็พบว่าคนต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายนะครับมีจำนวนถึง กว่าคนเศษๆไม่ใช่สิ 109,000 กว่าคนนะครับ จากสถานประกอบกิจการจำนวนทั้งหมดถึง 11,000 กว่าแห่งด้วยกัน แล้วก็มีการจัดตั้งกองทุนเพื่อการป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ด้วย มีวงเงินถึง 62 ล้านกว่าบาทนะครับแล้วก็ยังแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และแรงงานทาสอย่างจริงจังด้วยนะครับ ในการจัดระเบียบเรือประมงเนี่ยนะครับก็มีการจดทะเบียนเรือประมงไปแล้วกว่า 50,000 ลำมีการออกใบอนุญาตทำประมงไปแล้วประมาณ 28,000 ลำ แล้วก็ยังมีการจัดตั้งศูนย์บัญชาการแก้ไขปัญหาการทำประมงผิดกฎหมายหรือว่าสปมผ.นะครับแล้วก็ศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกนะหรือว่า Port in Port out เนี่ยนะครับ ในส่วนของเรือประมงก็มีการจัดตั้งศูนย์ไปแล้วถึง 28 ศูนย์ด้วยกัน นะครับศูนย์ควบคุมการแจ้งเข้าออกเนี่ยเพื่อที่จะกำกับดูแลการปฏิบัติตามกฎหมายประมง ขณะเดียวกันเพื่อจะเป็นการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานบนเรือประมงก็มีการเปิดจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวในกิจกรรมประมงทะเล โดยเฉพาะในพื้นที่ 22 จังหวัดชายทะเลเพิ่มเติมภายใน 90 วัน ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2558 เป็นต้นไปนะครับนี่ก็คือสิ่งที่รัฐบาลได้ดำเนินการนะครับ แต่ต้องบอกว่าแรงงานต่างด้าวโดยเฉพาะในกิจกรรมประมงนั้นค่อนข้างจะ เรียกว่า มีจำนวนมากพอสมควรเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่นั่นเองเพราะว่าแรงงานต่างด้าวต่างๆเหล่านี้นั้นเรื่องของความขยันความอดทนนะครับเรื่องของ แหมต้องบอกว่ามีครบถ้วนเลย สรุปแล้วเนี่ยนะครับการรักษาความมั่นคงของรัฐแล้วก็ต่างประเทศ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว รัฐบาลก็มีการจัดระเบียบให้แรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายมาขึ้นทะเบียนซะก็พูดง่ายๆคือทำให้มันถูกกฎหมายซะ นะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการตรวจพิสูจน์แห่งชาติ จากประเทศต้นทางนะครับส่วนในด้านการคุ้มครองก็มีการตรวจสถานประกอบกิจการแล้วก็จัดระเบียบบริษัทจัดหางาน ให้สถานประกอบกิจการต่างๆเหล่านั้นมีการปฏิบัติต่อลูกจ้างให้เป็นไปตามมาตรฐานขององค์การแรงงานระหว่างประเทศด้วย แล้วก็ยังมีการจัดตั้งกองทุนป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ รวมทั้งการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์และก็แรงงานทาสอย่างจริงจัง ทั้งหมดนั่นก็นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการปฏิรูปในด้านต่างๆนะครับที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้น ก็จะได้มีการดำเนินการปฏิรูปต่อยอดจากรัฐบาลเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อไปนั่นเองนะครับนี่ก็คือ เรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับ คุณฟังที่ ได้ประสบพบเห็นที่ไหนมีการจ้างแรงงานต่างด้าวหรือว่ามีการหลบหนีเข้าเมืองมาก็ต้องแจ้งให้กับ หน่วยราชการที่เกี่ยวข้องได้ทราบนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ได้ทราบ แล้วก็ใครที่ มีการ อย่างพูดง่ายๆคือบ้านใครเนี่ยมีการจ้างแรงงานต่างด้าวมาเป็นคนใช้ นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีการขึ้นทะเบียนอะไร อาจจะมีการลักลอบเข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นแรงงานต่างด้าวที่หลบหนีเข้าเมืองมาโดยผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะพลอยฟ้าพลอยฝนนะครับกลายเป็นคนที่ส่งเสริมการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยดังนั้นแล้วนะครับเมื่อเราพบเห็นก็ควรจะต้องให้แรงงานต่างด้าวต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับไปขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องซะ นะครับเพื่อที่จะได้ นำแรงงานต่างๆเหล่านั้นมาทำงานได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับเอาละนั่นก็คือเรื่องของ การปฏิรูป อีก เรื่องหนึ่งนะครับ วันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วพรุ่งนี้เราก็จะกลับมาพบกันใหม่ นะครับวันนี้คงต้องเซกุดบายไปแล้วครับสวัสดีครับ